บุ๊งแกนนำ3นิ้วค่ะโผล่อวยพรบิ๊กเล็ก นั่งรัฐมนตรีช่วยกลาโหมค่ะศักดิ์เจียมโพสต์แซะเจอติ่งส้มถล่มเงิบค่ะ นายประกรณ์พรชีวังกูลหรือว่าบุ๊งนะคะผู้ประกาศตัวว่าเป็นท่อน้ำเลี้ยงสนับสนุนการชุมนุมของม็อบ3นิ้วในช่วงปี 2563 ถึงปี 2564 ค่ะได้โพสต์ Facebook เปิดเผยภาพถ่ายคู่กับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมระบุบอกว่ายินดีกับนายด้วยครับยินดีกับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกลาโหมผมรับรู้ถึงความตั้งใจของท่านมาโดยตลอดรู้ว่าท่านอยากลงมือทำอะไรถ้าอยู่ในมือท่านสำเร็จแน่นอนครับ ต่อมาค่ะทางด้านของนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลค่ะอดีตอาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะผู้ลี้ภัยการเมืองในฝรั่งเศสค่ะได้โพสต์ข้อความบอกว่าปกรณ์บุ๊งพรชีวังกูลนะคะเป็นการเหมือนเป็นการโพสต์ภาพนะภาพที่เป็นโพสต์ของคุณบุ๊งเนี่ยนะคะที่ถ่ายคู่กับพลเอกณัฐพลค่ะซึ่งก็คอมเมนต์ก็มีการแบบไปในทิศทางเดียวกันนะในทำนองว่าไปแขวนเขาทำไมนะก็เรียกว่าทัวร์ติ่งส้มเนี่ยเละคาบ้านเลยทีเดียวค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 4 กันยายน 2567 ค่ะพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งครม.แพทองธารซึ่งพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ค่ะนั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมโดยพลเอกณัฐพลค่ะได้นั่งรัฐมนตรีช่วยกลาโหมโดยเป็นโควต้าของบุคคลภายนอกของพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะต่อมาค่ะนายประกรณ์พรชีวากูลหรือว่าบุ๊งค่ะผู้ประกาศตัวเป็นท่อน้ำเลี้ยงโดยนำบัญชีส่วนตัวมารับบริจาคเงินนะคะเพื่อสนับสนุนการชุมนุมของม็อบ3นิ้วในช่วงปี 2563 ถึงปี 2564 ค่ะได้โพสต์ Facebook นะคะเปิดเผยภาพคู่นะคะที่ถ่ายคู่กับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะโดยนายประกรณ์ค่ะเขียนข้อความระบุบอกว่ายินดีกับนายด้วยครับยินดีกับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกลาโหมผมรับรู้ถึงความตั้งใจของท่านมาโดยตลอดรู้ว่าท่านอยากลงมือทำอะไรถ้าอยู่ในมือท่านสำเร็จแน่นอนครับนะทั้งนี้เนี่ยก่อนหน้านี้นะนายประกรณ์เนี่ยเป็นแนวร่วมของกลุ่มคนเสื้อแดงนะคะกองเชียร์ของนายทักษิณชินวัตรค่ะภายหลังเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นแนวร่วมม็อบ3นิ้วที่เรียกตัวเองว่าราษฎรและสนับสนุนอดีตพรรคก้าวไกลแทนค่ะก็เรียกว่าเป็นแดงนะที่เปลี่ยนเป็นส้มนั่นเองค่ะต่อมาค่ะทางด้านของสมศักดิ์เจียมธีรสกุลค่ะอดีตอาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะแล้วก็เป็นผู้ลี้ภัยการเมืองในที่อยู่ในฝรั่งเศสนั่นเองนะคะได้โพสต์ข้อความค่ะบอกว่าประกรณ์บุ๊งพรชีวังกูลค่ะเป็นการโพสต์ภาพนะซึ่งเป็นโพสต์ของคุณบุ๊งประกรณ์นะที่ถ่ายคู่กับพลเอกณัฐพลนั่นเองนะคะต่อมาค่ะคุณบุ๊งประกรณ์เนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความโต้กลับสมศักดิ์เจียมนะเรียกว่าดุเดือดเลยทีเดียวนะคะบอกว่าสมเจียมเขาเสียบกูทำไมวะงงชิปแค่โพสต์ยินดีกับพี่เล็กที่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกลาโหมแล้วทำไมจะโพสต์ยินดีกับพี่เขาไม่ได้งงนะตอนโควิดเนี่ยพ่อผมนอนพะงาบพะงาบอยู่บ้านต้องฟอกไตวันเว้นวันแถมติดโควิดอีกนะสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยคนตายขนาดไหนก็เห็นเห็นอยู่นะแล้วเขาเนี่ยต้องฟอกไตด้วยโรงพยาบาลไหนใครจะรับนะมีเงินขนาดไหนก็หาเตียงไม่ได้คนที่ช่วยพ่อผมตอนนั้นคือมูลนิธิเส้นได้นะเขาก็มารับไปส่งพระมงกุฎช่วยแนะนำโรงพยาบาลให้กับพ่อผมนะทั้งมูลนิธิเส้นได้กับพี่เล็ก คือคนที่มีบุญคุณกับผมทั้งคู่นะวันนี้พี่เล็กได้เป็นรัฐมนตรีช่วยผมก็แสดงความยินดีแต่เสือกมีคนเอาไปเสียบให้ติ่งเข้ามาด่านะก็แล้วแต่เอาที่สบายใจจะด่าอะไรก็ด่าไปแต่อย่าด่าว่าเปลี่ยนไปกูยังเหมือนเดิมนะคะซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะอาทิเช่นช่างเถอะลูกพี่นะน้องคนนี้ยังรักลูกพี่เหมือนเดิมนะผมคิดนะเรื่องความคิดเห็นทางการเมืองกับบุญคุณของนักการเมืองเสี่ยคือแบบอย่างที่ดีคนหนึ่งเลยนะการรู้จักความสัมพันธ์การแยกแยะนะดีกว่าหลายๆคนนะนับตั้งแต่แกป่วยเรื่องเส้นเลือดในสมองเนี่ยแกก็ไม่ใช่คนเดิมอีกเลยนะก็เข้าใจแกนะแต่ก็ไม่ได้ชอบใจสิ่งที่แกแสดงออกมาช่วงหลังหลายเรื่องนะสมเจียมแหละที่ดูไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่นะคงเป็นเพราะบิ๊กเล็กเป็นน้องรักบิ๊กตู่แล้วก็เคยถูกเล่าขานว่าแกเนี่ยเกี่ยวข้องกับการปราบปรามเสื้อแดงในสมัยนู้นนะคะนั่นสิงงเหมือนกันนะสังคมไทยต้องรู้จักนะเจริญอุเบกขากันบ้างเถอะจะสอดแซะเสือกกันไปเสียทุกเรื่องเลยเหรอนะบางคนก็บอกว่าคนเปลี่ยนไปไม่ใช่เหียนะถ้าลุงตู่ช่วยแม่ผมผมก็เคารพนะองตรงนะพี่จะแปลกใจอะไรนอนอยู่ฝรั่งเศสอวยรัสเซียด่าฝรั่งเศสนะอย่าไปให้ราคาแกเลยครับถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ยก็คงไม่ต่างกับแปะลิ้มดอกครับ ปั้นไปเรื่อยๆไม่พอใจใครก็แค่ปั้นนะฮะแต่ถ้าถูกใจเนี่ยแดกหญ้าก็ยอมนะฮะเสียจะแคร์อะไรนะกับไอ้จุดๆเจียมครับนะจิตมนุษย์ยากแท้อย่างถึงคนง่าวครับนะสำหรับบิ๊กเล็กนะก็เคยเป็นรองผู้บัญชาการทหารบกค่ะในปี 2561 ถึงปี 2563 นะคะจากนั้นเนี่ยก็ได้โอนย้ายมาเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติพ.ศ. 2563 นะระหว่างนั้นก็ได้รับแต่งตั้งเป็นรองประธานกรรมการในคณะกรรมการเฉพาะกิจพิจารณาการผ่อนคลายการบังคับใช้มาตรการในการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะโควิด -19 นั่นเองนะรองหัวหน้าสำนักงานประสานงานกลางนะแล้วก็ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะหรือโควิด -19 นั่นเองนะแล้วก็ยังเป็นกรรมการในคณะกรรมการนโยบายป่าไม้แห่งชาติและกรรมการผู้ช่วยเลขานุการคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติด้วยนะซึ่งต้องบอกว่าบิ๊กเล็กเนี่ยก็มีความใกล้ชิดสนิทกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะเพราะเคยนั่งเลขาสมช.ในช่วงปี 63 นั่นเองค่ะแล้วก็ผ่านตัวมาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะรวมทั้งเป็นผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาการแก้ไขสถานการณ์โควิดด้วยนะคะพี่เต๋อ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะหรือว่าสบค.ส่วนหน้านะรวมทั้งสมัยยังรับราชการเนี่ยอยู่ที่กองทัพบกด้วยนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ